แล้วเราเดินเข้าไปในบ้านพ่อบุญมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีได้นัดคุณพ่อไว้ว่าจะมาคุยเรื่อง ยาสมุนไพร รบกวนนะพ่อ <laughs> สักข้าวหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดใส่ละเขา
เมื่อนี้พ่อได้ไปไซบ่ครับ
ครับบ่ได้อยู่บ้าน
ครับ
ที่ว่าสิไปว่างเงินน้ำมัวบ่ได้ไป
อันนี้ป้ายนะครับพ่อ
ป้ายหมอยา
ป้ายเดี๋ยวผมขอถ่าย ครับนี่คือป้ายที่ทาง สาธารณสุขนะพ่อ
ครับ
ที่ออกให้ ลงนาม นายบุญมีประวัติ
ครับ ประวัติ
ตะหมอพื้นบ้านอุดรนะครับ ก็ ป้ายนี้ก็บอกว่ารับรองว่าเป็นหมอพื้นบ้านตามระเบียบกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
ครับใบประกาศก็มี
ครับคือถูกต้อง <laughs> รักษาคนได้
ครับ ใบประกาศนี้ก็มีใบที่เขาออกให้เป็นใบ
อ๋อครับ เดี๋ยวพ่อเอาใบประกาศให้ เป็นหนังสือรับรองของสาธารณสุขอุดรนะพ่อ
ครับ
ผมถามพ่อนิดนึงว่าปกติพ่อ เกี่ยวกับ โรคอะไรครับเกี่ยวกับความเจ็บป่วยที่
โรคที่ดวง
ริดสีดวงนะที่เด่นๆเนาะ
ครับที่ดวงทวารครับ
เด่นๆริดสีดวงริดสีดวงรวมไหมริดสีดวงจมูก
ครับครับรวมหมด
รวมทุกอย่างที่เป็นริดสีดวงในตัวเราเนาะ
ในลำตัวในตัวใน
อ๋อครับ
ลำไส้
ครับ
แล้วก็ทวาร
ครับ
หนักทวารเบา
แล้วคนที่เขามาให้รักษาพ่อจัดยาอะไรให้ครับเป็นยาต้มยา
เป็นยาต้มครับ
ต้ม
ครับ
สมุนไพรแล้วก็หาแถว
เป็นสมุนไพร
บ้านเราเนี่ย
ครับมีตามบ้านเราเนี่ย
ครับ ส่วนมากคนที่มาหานี่เป็นคน
จะเป็นริดสีดวง
เป็นคนแถวบ้านเราไหมครับพ่อ
ครับแถวบ้านนี่แหละ
แล้วผลเป็นยังไงที่ตอบกลับมา
ผลก็ได้ผลดีแต่ว่าครับมันหาย
ได้ผล มีไหมพ่อไอ้แบบว่าเป็นระยะไหนแบบนี้
ระยะไหนก็ปัวได้แล้วครับนานๆ
ได้
4-5 ปีแล้วเท่าไหร่ก็ปัวได้
ได้
หายเหมือนกัน
กินนานไหมพ่อ
นานกิน
ประมาณกี่ชุด
เป็น6-7 หม้อไปเลยครับ
6-7 หม้อ
ครับ
มันก็จะหายขาด
เพราะมันจะหายช้า
หายช้าใช่ไหม
ไม่เร็วไม่เร็วเหมือนยา
อ๋อครับ
แผนปัจจุบันเขา
หมอแผนปัจจุบันตัดออกเลยไม่ใช่หรอ
ครับ
<laughs> หลังจากวางมีดก็ออก
ตอนนี้มัน จะแห้งแล้วก็เหี่ยวเข้าไป
อ๋อ ครับ
แล้วมันเป็นตุ่มนะ
ครับ
ริดสีดวงเขาเอิ้นริดสีดวงเดียไก่เดียไก่มันจะเดีย
อืม
ตามรูทวารรอบ
ครับ
ทวาร เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่ม กินแล้วมันจะ เหี่ยวแห้งเข้าไปครับ
ครับ ปกติเขามาเนี่ยพ่อจะให้เขาเล่าอาการให้ฟัง
ครับถามอาการก่อน
ถามคือเราไม่ได้ดูเนาะ
ครับ
ไม่ได้เปิดดู
ไม่ได้ดู
ก็ถามเขาว่ามันเป็นลักษณะไง
ผมก็เคยเป็น
อ๋อเคยเป็น
ครับ <laughs> ผมบอกปัวมาปัวผมนี่แหละ
<laughs> ก็เลยได้ตรงเนี้ย
ครับก็เลยได้
ก็
เคยเป็น
แล้วปกติพ่อก็จะอยู่บ้านนี่เนาะ
ครับ ที่เป็นเลือดเขา
เพราะ
ถ่ายออกเป็นเลือดเป็นอะไรผมปัวได้
ถ่
กินยานี่มันก็หายเลย
ายใช่ไหม
ครับถ่ายมันจะปวด ทวารปวดหนัก
ครับ แล้วมีโรคอื่นไหมพ่อ
โรคอื่นก็โรคไข้นี่นะครับ
พวกไข้
เป็นไข้ครับ
อะไรเนี่ย
เป็นไข้หมากไม้ไข้อะไรเนี่ย
เอ๊ะไข้หมากไม้นี่
ครับโบราณเรียกไข้หมากไม้
ผมงงอยู่นะไข้หมากไม้นี่คือสมัยนี้มันเป็นไข้อะไร
ไข้รากเขาเอิ้นรากสาด
มีใช่ไหมเดี๋ยวนี้จ้ะไข้รักษามี
ครับ ครับครับ
อาการเป็นยังไง
ก็จะเป็น
เป็นตุ่มเป็น
ตุ่มก็มี
คือหมายถึงเราเป็นไข้ด้วย
ไข้ ครับ
เป็นตุ่ม
ตัวร้อนแล้วก็เย็นมันก็เย็นปวดตามตัวปวดมันร้อนใน เป็นไข้หมากไม้
อันนี้มันตายไหมพ่อถ้าไม่รักษา
เขาเรียกตาย
ตาย
ไปเข้าน้ำเกลือตายเลย
น้ำเกลือไม่ได้
เข้าน้ำเกลือไม่ได้นะ
อ๋อ ไอ้ไข้ คือภาษาบ้านเรานี่เรียกว่าไข้หมากไม้
ครับ
ภาษา หมอไข้รักษา
ใช่ รักษาไปไฟ
เอาแล้วจ๋าอยู่ที่รพ.สต.นี่เจอไหมไข้รักษามีไหม มันเกิดจากอะไรพ่อ หมากไม้
เป็นฤดูถ้าฤดู เปลี่ยนฤดูเปลี่ยนฤดูมันจะเป็นไข้ครับ
คือความคิดผมนะแต่ก่อนผมคิดว่าไข้หมากไม้นี่มันจะมีแต่สมัยก่อนที่แบบว่ามีป่าไม้เยอะๆแต่ทุกวันนี้ไม่เกี่ยว
ครับครับครับ มาเลเรีย
ไม่
อย่างนั้นมาเลเรียตั้งแต่เป็นป่าเป็นไข้มาเลเรีย
อ๋อ ไข้หมากไม้นี่คือปัจจุบันนี้คนก็เป็น
ครับเป็นได้
นะคือเปลี่ย
เป็นได้ก็ตายได้
นฤดูนี่
ครับ
ถ้าเข้าน้ำเกลือนี่ก็คือ
ตาย
ตายแต่ของเราใช้ยาสมุนไพรต้ม
ครับ ครับ ยาสมุนไพรเบาะผลเป็นยาผลนะครับ
เป็นยาฝน
ครับออกตุ่มตัวเล็กตุ่มเล็กๆก็ผลได้
ของพ่อ มีกี่ตัวพ่อ ที่เราฝนพ่อมีตัวอย่างไหมผมขอดูหน่อย <laughs> ไม่ได้หรอ อ๋ออันนี้คือ
ครับย
เดี๋ยวนะครับอันนี้ เดี๋ยวชัดหรือเปล่า
า
อันนี้
รักษาไข้หมากไม้นะครับ
ยารักษาไข้หมากไม้อันนี้ต้มใช่ไหมพ่อหรือฝน
ผล
ไอ้ตัวนี้ฝนเนาะ
ครับ
ฝนเราใช้หินอะไรพ่อ
เป็นยาผล หินฝนมีดเรานี่แหละ หิน
หินฝนเมฆนี่เนาะ
ครับ ครับผลได้
ครับ
เคยออกก็ได้เคยออกมา
ฝนรวมกันใช่ไหม
ครับ
ครับ
ใจเพิ่น
เดี๋ยวผมจะแกะ
กิ้งไข่
ยิ่งใครเขาเอาเงินเหรียญ รัชกาลที่5ก็ได้บ้านโนนหอมเขาทำ
ทำยังไงพ่อ
เขาถอนพิษเขาจะเอาเงินเหรียญ
ขูดตัวเราใช่ไหม
มีวิชา ครับเอามาวนตามมือตามตัวของเรา
เอาเหรียญใช่ไหม
ครับเป็นเหรียญ รัชกาลที่5
อันนี้มันจะมี เดี๋ยวนะ พ่อมีกี่ตัวเนี่ย
ครับมีอยู่นี่มัน
ใช่แบบไหน
ตัวนี้มันคนละอย่างนะนี่
อ๋อคนละอย่างมัดรวมกันเฉยๆ
ครับคนละอย่างกันรวมเฉยๆ
แต่มันเหมือนกันนะ
จะลองก่อนนะครับ เป็นหากส้มลมหาก ย่านาง
อ๋อมีส้มลมมีย่านางเนาะ
แล้วก็ ครับมีไอ เขาเรียกอะไรตัวนี้ มันมี3อย่างนะ
ครับ แล้วอันนี้ตัวอย่างหนึ่ง
ครับ อันนี้มันมีเมียดคน
อ๋อเหมือนคน
เมียดคนเมียดที่เขากินน่ะ
ครับ
กินใบมันเป็นหวานๆขมๆ
อ๋อ
ตัวนี้ อันนี้เมียดใบมน
อันนี้เหมือดใบมน
ครับ อันนี้ ปลาซิวเขาเอิ้
อะไรนะ
นต้น เมียดปลาซิว
เม็ดปลาซิว
เมียดใบมนเมียด อันนี้เมียดใหญ่ เมียดใหญ่ก็ เมียดแอนี่ตัว ครับ จะเป็นมีเมียดคน
อันนี้เหรอพ่อ
ตัวนี้ ไม้อะไรวะไม้อ๋อลืมอยู่ ตำรา
ปกติอันนี้พ่อจะไปเอามาจากที่ไหนไม่เป็นไรครับ
ตามบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อตามบ้านเราแล้วก็ไปตัดมาแล้วก็
มันเป็นบ้านเรามันลืม ครับเมียดคน
มาสับเป็น
เมียดแออันนี้เมียดแอเมียด
ชิ้นๆไว้ ครับ
ใบมนเมียดปลา นี่เมียดปลาซิว
อ๋อ เราฝนอย่างละเยอะไหมพ่อ
ไม่เยอะ
ฝนพอน้ำออกมา
ไม่เยอะครับครับครับอันนี้ตัวเดียวกัน
แล้วกินใช่ไหม
ครับ
กินหรือทา
กินเข้าไป
กิน เอ๊ะถ้าเกิดว่า
ในท้อง
ผมชอบร้อนใน
ครับ
ปากแห้ง ร้อนอยู่ข้างในนี่แหละผมเดี๋ยวนี้ต้องอาศัยแบบว่ากินพวก
กินเลย กินยาเย็นเข้าไป
ยาเย็นไอ้พวกนี้กินได้ไหมพ่อ
ครับยาเย็น ได้กินยาเย็นครับ
ถึงไม่ไข้นะ แล้วเวลาร้อนมากๆเนี่ยชอบเป็นแบบเหมือนผื่นขึ้นมาตัวนี้ได้เนาะ
ไม่เป็นไร อ๋อ ครับได้กินได้
อันนี้
ยาเย็นข้างใน
ยา
ทำสมุนไพรย่านางกินก็ได้ล่ะมันเย็นข้างใน
ครับ
ครับ
อันนี้คือ
ย่านาง
ไข้ราก
ครับครับไข่หมากไม้เขาเอิ้นไข่หมากไม้นะครับ
ศาสตร์ ไข้หมากไม้ ครับ แล้วอย่างริดสีดวงอะพ่อเป็นมียาไหม
สีดวงมีสีดวง
ครับ ขออนุญาตนะแม่
มันจะไม่ครบนะครับ
ครับ
ไม่ได้ทำไว้เขาขายไม่ครบหมด
ครับ
อันนี้เขาเรียก
ครับ
สาวน้อย
ครับ
สาวน้อยลอยผัวเอิ้น
อ๋อ
ผักซี่สั่งเขาก็เอิ้นผักซี่สั่ง
อืม อ๋อบ้านเราเรียกว่าผักชีสร้าง
ครับไป ฝนไว้นานมันรีบ
ครับ อันนี้คือสาวน้อยเนาะ
ครับสาวน้อยลอยผัว
เป็นส่วนหนึ่งของ
ลอยหัว
ไอ้อะไรนะ ยาริดสีดวง
ครับ
ยารักษาริดสีดวง
แก้ริดสีดวง
ครับ
ครับแก้ริดสีดวง
มีหลายตัวไหมพ่อไอ้ตัวนี้
มีอยู่6-7 ตัว
อืมครับ อันนี้พ่อเปิดเผยได้ไหมหรือยังไง
จะมา ตัวนี้ ต้องเอาหนังสือมาดู
อืม
<laughs> ก็จำไม่ได้ครับครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าของนี้มันเยอะเนาะ
ครับ
ครับ
มันก็มี
เอาเท่าที่จำได้เหรอพ่อ <laughs> ปกติอันนี้ ไอ้ตัวนี้ไอ้พ่อให้ อะไรนะมีคนมา
คนให้กิน
เท่าไหร่ชุดเท่าไหร่นี่
ครับ
ชุดเท่าไหร่นี่พ่อ
ผม
อย่างเราขาย
50 บาทผมขาย
อ๋อชุดนี้50เนาะ
ครับ
ครับ แค่ร้อนในฝนกับ
ครับครับผลไข่หินเลย
ไอ หินฝนมีดเราก็ได้เนาะ
หินฝนมีดเลยครับ
อืม
นี่มาฝน
พ่อก็จะมีไอ้ไข่หมากไม้
กิน ครับตัวนี้
นี่สีดวงนี้เนาะ
ครับ
ไปครับ
ตัวนี้ฝนก่อน ยา
ต้องฝนตัวนี้ก่อน
ครับ
ครับแล้วก็พวกนี้ ไม่ได้เรียงลำดับ
ครับยามดลูกผมก็มียามดลูกยาอะไรครับ
มดลูก เกี่ยวกับอะไรพ่อมดลูก
มดลูกพวกมดลูกพวก มันคันตาม ขอบ
โอ้ตรง
ครับ
ของผู้หญิง
ครับของผู้หญิงมดลูกเก็บ
เป็นยาทาหรือยากินพ่อ
มดลูก ยาต้มยา
ยาต้ม
เป็นเม็ดก็มี
อืม
ยาเป็น
เป็นแคปซูลไหม
ลูกกลอน
โหเป็นลูกกลอน
ครับ
ของลูกกลอนนี่พ่อใส่อะไร
กินเยอะ มัน
น้ำผึ้งไหมพ่อ เดี๋ยวพ่อคุณพ่อกำลังเดินไปเอายาเกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิงเกี่ยวกับผู้หญิงเนาะพ่อเนาะเกี่ยวกับไอ้ภายใน
เก้าเขียวขาวเก้าเลย
ครับกาวเกลือขาว อืม อันนี้ก็จะเป็น
ครับขมิ้น
แคปซูล ครับ แคปซูลอันนี้ก็จะเป็นกาวเครือ
เก้าเขียวขาวมี
ครับ
มากระเทือบลงมีอะไร <laughs> บำรุงด้วย
เป็นบำรุงใช่ไหม
ครับเป็นบำรุง
อันนี้กินครั้งละกี่เม็ดพ่อ
เท่าไหร่ก็ได้กินเม็ดสองเม็ดได้
เกี่ยวกับมดลูกเนาะพวกนี้จะดีกับมดลูก
ครับ มีว่านชักมดลูกด้วย
โอ้มีว่านชักมดลูกด้วย
ครับ
ส่วนมากสมุนไพรนี่พ่อหาเอง
ขมิ้นครับหาเอง
มาเองหาเองมาสับมาป่นเอง
ครับมาบด
คือทำจากมือหมอ
ครับ
อย่าง 100%
ทำเองครับ
นะ
ทำเองเลยมันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่
ครับ
เพราะมันไม่มีเครื่องไม่มีเครื่อง
ก็คือเราทำแบบ ดั้งเดิมใช่ไหมพ่อ
ครับ
เออไอพ่อไอ
โคกนี่แหละโคกหิน
โอ้คกหิน
โคก
ครับเอ้อันนี้พ่อได้แบบ วิชาหมอพื้นบ้าน มาจากใครครับ
จากพ่อ
สืบทอดกันมา
ครับครับ
คุณพ่อเป็นหมอพื้นบ้านเก่า
ครับ
พ่อก็สืบทอดมาแล้วเดี๋ยวนี้มีคนสืบทอดพ่อยัง
ยังไง
<laughs> ยังไม่มีใช่ไหม
เพราะเขาไม่ชอบ
อืม
ครับเขาไม่ชอบ
ครับ
หาต้นไม้ต้นอะไรเขาไม่ชอบ
อ๋อ แล้วปกตินี่
หาตามดงตามป่า
พวกตำรา
ตำรามี
อะไรนี่พ่อเขียนไว้หรือเป็น
เอาเป็นแบบเลย
เขียนเป็นแบบ
ครับ
แล้วมีไหมเป็นแบบไอ้อะไรนะเป็นคัมภีร์ใบลานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีของพ่อเอาไปสุมไฟทิ้งหมด
ไม่ เหรอเอ้าทำไม
<laughs> พ่อตายแล้วแม่เอาไปสุมไฟทิ้งเลย
อ๋อเกี่ยวกับยาโบราณเราเนี่ย
ครับครับ
เสียดายเนาะ
ครับจะได้ผมยังไม่โตนะ
อืม อืมครับ
เป็นเด็กอยู่ เอาไปสุมไปเผาไฟทิ้ง
แล้วนี่พ่อก็เลยสืบทอด
ครับ
บางส่วนมาได้บางส่วนใช่ไหม
ครับครับบางส่วนท่านเขียนไว้
เขียนใส่สมุดไว้ใช่ไหม
ครับ ก็ผมไปจ้างเขาพิมพ์
อืม โอ้ไปจ้างเขาพิมพ์อีกทีหนึ่ง
ครับจ้างเขาทำมาหัวเล็กๆผมทำมา
ครับครับเอ่ยผมขอดูหน่อยครับ อืม
จ้างก็ทำ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเขียนว่าต้นตำฉบับตำรายาภาคอีสานเนาะ
ครับ
อ๋อเขียน ไว้กันลืมเนาะเพราะปกติเราไม่ค่อยพากันเขียนอะไรไว้
ครับ การลืม พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็มี
เราก็มาแก้เอา
ครับ คน
อืม
ทำเขาก็ไม่เก่งเลย
ส่วนมากไอ้ชื่อยาก็จะเป็นยาชื่อของอีสานแล้วเนาะ
ครับ ยาเลียดครับยาเลียดยาอะไรนี้
ให้เอาหากกระจาย หากแจ
เนี่ย ฉบับโบราณโดยแท้เลย
อืม ครับ เป็นอีสานแบบ 100%เลยนะนี่
ครับครับผม มาคัดเรียกว่า
ครับ
ต้นไม้เราไม่รู้จักก็มีเลย
อ๋อครับ
<laughs> มันเป็นอีสาน
อืมมี
เมืองร้อยเอ็ดไปเลย
ครับครับ
ตำราเมืองร้อยเอ็ด
โอ้มีหลายขนาดเนาะ
ครับมีอะไร
พวกฝีพวกอะไรอืม
มีเยอะครับ
แล้วไอ้อย่างเกี่ยวกับการวินิจฉัยของพ่อการถามอาการนี่ พ่อก็ จะ เป็นประสบการณ์หรือเปล่าประสบการณ์ว่าแบบนี้มันจะต้องใช้ยานี้รักษา
ครับ ครับครับครับเราดูอาการเราดูความ
ครับ
มี
อืม
ท่านสอนไว้
อ๋อองค์ของผู้เป็นหมอมีสามอย่างอ๋อ รักษากายรักษาวาจา อันนี้เป็นที่พ่อต้องปฏิบัติ
ครับ ปฏิบัติครับปฏิบัติตาม
อ๋อมันมีอยู่สองหนึ่งสองสามสามข้อเนาะ
ครับ
อืม อันนี้ก็ เป็น
คาถาก็มี
สิ่งที่หมอจะต้องรักษานะครับเป็นของหมอพื้นบ้านเป็นของพ่อไอ้บุญมีประวัติตะ
ครับ
ก็จะมีนี่ครับ
คาถาปลูกยาก็มี
ครับมีคาถาปลุกยา
ผาพยาธรก็มี
ปราบเพชรพยาธร
มันจะยาพยาธรมันจะมาลักเอายานะ
อ๋อ
โบราณ
ครับครับผมเคยได้ยินอยู่ว่า
ตำราพูด พยาธร
เวลาเราจะเข้าป่าเราจะ
ครับผาพยาธร
ไปเอายานี้เราจะต้องปราบเพชรพยาธรก่อนใช่ไหมเพราะงั้นตัวยาจะไม่ได้มาจะได้มาแต่
ครับ ครับไม่ได้ มันจะไม้ครับมันจะไม้เฉยๆถ้าไปผ่าพยาธรมันลักเอาก่อนไปก่อนเนี่ย
กิ่งไม้ใช่ไหม อืม อ๋อครับ
ลักเอา
ไหนตรงไหนคาถา
เด็กคาถาปราบอยู่
กูจักอะไรนะ กูจะตอกใช่ไหม
ก้อนเด็กดอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับอ่านเป็นสักท่อนท่อนหนึ่งบอกว่าข้อสามนี่มันก็จะมี
ผมขลุก
บอกว่า ท่องคาถาบอกว่าปราบ คำผาพยาธรรักในเวลาเอายาว่า อมทิพยาธร ตั๋ว ขี่ม้าขาวลงมาจอก
คนภาษาอีสานเขา
คอก ค้อน <laughs> กูจักตอกหัวทิพยาธรรักอม สวา หาย ใช่ไหม อ๋อ มีคาถาปลุกยาด้วย
ครับครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเกินความสามารถของผมนะครับ <laughs> มีคาถาอาคม <laughs> อันนี้ก็เป็นความรู้ครับเป็นความรู้เป็นเพิ่มความรู้ว่าหมอพื้นบ้านท่านก็จะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจการปฏิบัติของหมอพื้นบ้าน ก็มีที่ไปที่มาครับไม่ใช่ว่าคิดอยากจะ
เอามาเลยไม่ได้นะ
หายาเอายาเอาอะไรมาไม่ได้ครับ
ครับ
คุณพ่อบุญมีก็บอกว่าเราต้องมี
มันไม่เป็นยา
พิธีมันไม่เป็นยา
เอามาได้อยู่แต่ไม่เป็นยา
ครับเราก็จะต้องมีการเคารพครูบาอาจารย์
ยกภูมิอะไร
ครับยกครูยกอะไรก็เป็นความเชื่อแล้วก็ เป็นสิ่งที่ว่าเรา สืบทอดกันต่อมาครับ ก็น่า อนุรักษ์รักษาไว้ครับเพราะว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าทำไม โรคหลายๆโรคที่หมอแผนปัจจุบันรักษาไม่หายพอมาหาหมอพื้นบ้าน
จะหาย
หายได้หายโดยไม่มีเหตุผล มันก็น่าคิดครับแต่สำหรับคนไข้ผมว่า ยังไงหายก็เอาทั้งนั้นแหละ
ที่ผมไปแต่เขาเป็นมะเร็งเยอะนะ
ครับ
ไปอบรมหมอเขียววัน
อ๋อที่พ่อไปที่
ครับ9 วัน
มุกดาหารใช่ไหม
ครับมุกดาหาร
ไปอบรมทางกระทรวงเขาส่งไปใช่ไหมพ่อคัดไปใช่ไหม
ครับ โรงพยาบาล
อ๋อโรงพยาบาลของ
พยุพยา
ไอ้ปันดุง
ครับ
ก็คัดเลือกหมอพื้นบ้านไปเข้าหลักสูตรอบรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ พ่อก็ได้ไป
ตัวเองจะไป9 วัน
ไป9 วันครับก็เป็นการเพิ่มความรู้เนาะ
ครับ
เพิ่มเติมความรู้เรามาดูแลคนให้คำแนะนำคน
ครับ มา
ใน
ดูแลตัวเองนี่แหละ
อ๋อครับครับ
ครับก่อนดูแลตัวเองไม่เป็นเลย
ครับ ขอโทษนะครับพ่ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
70แล้วเนี่ย
อ๋อ70ยังแข็งแรง
ครับ
แล้วยังทำ ไร่ทำสวนอยู่ไหม
ครับ
อ๋อยังทำอยู่
ได้ทางป่าได้ไงผมก็ฟันอยู่
อ๋อก็ยังนั้นอยู่เนาะ
ทำได้
ครับ เดี๋ยวอันนี้ผมบูชานะพ่อชุดหนึ่ง
ครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวว่า เอาไปกิน
ไปฝน
ผลกินเพราะว่า
ไข้
ครับ
หมากไม้เนี่ยมันจะหาย
ครับครับ เดี๋ยวผมก็รบกวนพ่อแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเดินทางไป
ครับ
ที่อะไรนะบ้านชัยศิลป์ชัยศิลป์หรือเปล่า
นู่นสิน
ครับนนท์ชัยศิลป์เดี๋ยวจะเดินทางไปที่นั่นต่อ
ไปดูยาเลย
ไม่เดี๋ยวแวะไปที่บ้านจ๋าแป๊บหนึ่งแล้วจะลงไปดูที่ทุ่งนา ไปดู
ปลูก
ที่นาปลูกข้าวปลูกอะไร ได้มาแล้ว
ครับ
ครับเดี๋ยวผมรบกวนพ่ออันนี้ชุด50 บาทนะเดี๋ยวผมนั้น
ไปเลยเอาไปเลยไม่เอาตังค์
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ จ๋า เสร็จแล้ว ครับ เดี๋ยว ผมก็เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะเดินทางต่อไปที่บ้านนนชัยศิลป์นะครับ ก็ขอบคุณกับคุณพ่อบุญมีประวัติตะถ้าใครอยู่ละแวกแถวนี้ มาที่บ้านอะไรนะพ่อบ้านดงดาราบ้านดงดาราก็มาถามได้นะครับเพราะว่าพ่อเป็นหมอพื้นบ้านอยู่ที่นี่
บ้านดงดารา ครับ
ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับริดสีดวงไข้หมากไม้
ครับ
เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับ
ในของผู้หญิง
ภายใน
ลูก
มดลูกอะไรก็มาที่นี่ได้มาปรึกษาครับพวกนิ่วพวกอะไรเพราะว่าก็ถือว่า
นิ้วอะไรได้หมด
เป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อก็ได้รับใบรับรองจาก สาธารณธานีซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะเรามั่นใจได้ เพราะว่าทางราชการเขาก็รับรองออกมาว่าคุณพ่อสามารถที่จะ คือบรรเทาเกี่ยวกับความเจ็บป่วยเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเดินทางเข้าไปใน ตัวเมืองหรืออะไรครับ
เยอะ แรงเย็น
มาได้นะครับคุณพ่อมีเบอร์โทรไหม
นี่ครับ
ครับเดี๋ยวฝาก ให้คุณพ่อฝากเบอร์โทรไว้เผื่อใครสนใจก็โทรมาหาคุณพ่อได้นะคุณพ่อบุญมีประวัติตะ
ครับ
ชื่ออะไร
082
082
119
119
7452
7452
ครับขอบคุณมี
ครับครับเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ลงตัว เบอร์โทร
ครับ
ในวิดีโออีกทีหนึ่งเผื่อใครฟังไม่ทัน
ครับครับ ยาผมปลูกไว้
ครับเพราะว่าคุณพ่อก็ส่วนมากก็จะปลูกยาไว้เองหายาออกจากป่าเองซึ่งก็จะเป็นป่าธรรมชาติเรา ป่าธรรมชาติแถวนี้เนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปิดคลิป เดินทางต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ